สวัสดีครับ คุณอยู่กับเคนที่ Auto Station ครับ วันนี้อยู่ในบรรยากาศของงานเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของทาง ap Honda ครับ นั่นคือ Honda MSX Grom จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ Honda ครับ เปลี่ยนจาก MSX ครับ เป็น Honda Grom ครับ Grom เนี่ยมาจากคำว่า Grom หรือ Grommet ในภาษาอเมริกานะครับ ที่หมายถึงว่าพวกเด็กที่เก่งเกินตัวนะครับ พวกเด็กซ่าๆนั่นเอง โดย Honda Grom นะครับมาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันครับ เปลี่ยนจาก MSX ทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมกับคอนเซปต์ที่ว่า Mod it yourself แต่งใหญ่ใส่ให้สุดนะครับ โดยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งชิ้นส่วนภายนอกของตัวรถได้ง่ายแบบ ดี ไอ วาย ครับ โดยเราจะเห็นได้นะครับจากตัวแต่งพิเศษทั้ง สาม สไตล์ ไม่ว่าจะเป็น Motard Adventure และ Scrambler นะครับ ที่ใช้ฟังก์ชันที่ให้มาใน Honda Grom ในการแต่งภายนอกของตัวรถให้ดูแตกต่างและสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง New Honda Grom มาพร้อมแผงหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ Full แอล ซี ดี มีไฟ shift light มาให้นะครับ ซึ่งมีการปรับดีไซน์หน้าจอ แอล ซี ดี ใหม่ เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยว สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีการปรับปรุงนะครับ ทั้งวัสดุภายในทำให้เครื่องยนต์ลูกนี้ครับ มีพละกำลังและแรงบิดที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ เกียร์ครับ จากชุดเกียร์ สี่ สปีด เปลี่ยนเป็นชุดเกียร์ ห้า สปีดนะครับ ให้สมรรถนะที่ควบคุมง่ายและคล่องตัวครับ โช้คหน้าแบบหัวกลับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร ซับแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวลครับ โช้คหลังเดี่ยว ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ครับ เป็นล้อ tubeless ขนาด สิบสอง นิ้ว ดิสเบรกหน้าหลังมี เอ บี เอส เป็นตัวเลือกเสริมครับ ซึ่ง เอ บี เอส ใน Honda Grom เป็น เอ บี เอส แบบ G Sensor เทคโนโลยีเดียวกับใน Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ อาร์ ด้วย ราคาจำหน่ายของ Honda Grom นะครับ เริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในรุ่น Standard และรุ่น เอ บี เอส with G Sensor ครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท นอกจากนี้ครับ ทาง Honda ยังได้แนะนำ สาม รุ่นแต่งพิเศษครับ นั่นก็คือในสไตล์ Motard ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อย บาท รุ่น Scrambler เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท และรุ่น Adventure ครับ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ทั้งหมดนี้เป็นราคาแนะนำนะครับ ลองเช็คราคาที่ตัวแทนจำหน่าย Honda Wing Center ทุกสาขาทั่วประเทศดูอีกทีว่ามีการเปลี่ยนแปลงราคาจากราคาแนะนำนี้ไปหรือเปล่าครับ New Honda Grom นะครับ พร้อมให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ศูนย์ Honda Wing Center ทุกสาขาทั่วประเทศครับ อย่าลืมกดติดตาม Auto Station ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ